นะครับคุณผู้ชมนะครับที่รุ่งนรินทร์นะครับ กับพี่อ้วนเรานะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปข
วนมานั่งก่อนเลย
อเลขเด็ด จะไปขอเลขเด็ดอยู่ บอกว่าเห็นเลขเด็ดแล้ว
นี่เห็น
เห็นไหมครับ เห็นหรือยัง
แล้วครับเห็นแล้วครับ
เอาอ้วนบอกคุณลุงนรินทร์ด้วยนะว่าเห็นเลขอะไร ฮะ เห็นเลขอะไรครับ
เห็นหรือยังรุ่งรินเห็นหรือยัง
เห็น พี่ลุงนรินทร์เห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นเลขอะไรเข้าไปดูใกล้ๆ
เข้าไปดูใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆ
เดี๋ยว
เข้าไป
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
นั่นตรงที่กระถางธูปอ่ะ
ตรงกระถาง
เห็นแล้วยังไม่ชัดนะนะดู
ชัดไหม
ต้องดูใกล้ๆครับ
กระถางทูบนี่
ตรงกระถางธูปอ่ะ
เดี๋ยว
เห็นไหม
เห็นนะอันนี้787
ฮะ
787
787เอานี่
787
แล้วตรงไหนที่มี
พี่อาชี้ให้พี่ลุงนรินทร์ดูหน่อย
เลขอื่นด้วย ไหน
นี่
เข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆเข้าใกล้ๆอีกฮะ
ในกระถางทูบกระถางทูบ
กระถางตรงนี้เนาะอ๋อนี่ตรงนี้เนาะ
เห็นไหมพี่ลุงนรินทร์
นั่นแหละตำหน่อยตำหน่อย
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
เห็นไหม
เห็นไหม
ครับครับนี่แหละเจอแล้วครับ
เจอแล้วเลขอะไรครับ
ครับ อะไรนะ7
787
787ครับ787นะ
อีกครั้งหนึ่ง
เป็นเลข787ครับ
787
ที่ปราสาทช่างปีเด้อ
ที่ประชาช่างปีที่มีใครไหม
ครับสาธุเด้อ
สาธุสาธุนี่ไงนี่ไง
สาธุสาธุ
ขอยมา
นี่ไง
สาธุ
เด้อขอยมาเด้อลูกหลานวันนี้ออนโชออนเรียบ คนเจ้านึกดอนเลยปราสาทช่างปี
ครับ
ช่างปี
ออยโมเมนต์เมนเตเด้อ
ตำบลเจียงไป
787เด้อบัดนั่นนี่787สาธุเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
ส
สาธุ
สาธุ
าธุ
ขอบคุณ โอเคสมอยจ้า
787 สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อ โมเดอร์เลยโมเดอร์วันที่16มีนาคมนี้
ครับ
ครับ
ขอให้ออก
ขอให้ออกเด้อคุณตาคุณยายเด้อ
เลข787
787นี่ให้โม
สาธุ
ออยระบายระบือลือซา
สาธุ
พี่น้องทีมงานแฟนคลับเนี่ย กรุ๊ป
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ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  รู้ไรเนาะเสร็จเนาะ
ครับ
เลยเนาะ ตรงนี้เลยได้ครับนะ
พี่ลุงนรินทร์
ครับ
จำได้ไหมเลขที่ได้มาข้างในนะครับ
ที่เข้าไปข้างในเมื่อกี้787ครับ
ฮะ
787
787
ครับครับ
งวดประจำวันที่
วันที่16มีนาคมนี้นะครับมาถึงนี้ครับวันนี้ว่ามาสักการะงานปราสาท
ครับ ครับ
ด้วย787เด้อพี่น้องเด้อ
ครับเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อสาธุสาธุพี่ลุงนรินทร์
787 เสียสาธุสาธุพร้อมกันครับผม
สาธุสาธ
สาธุุครับผม
สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับโอเค